ตบมือให้พี่บอลหน่อยนะคะแต่ก็ยังมาเนี่ยน่ารักมากนะที่งานนะคะ วันนี้มีแต่นาวาโทนาวาเอกทั้งนั้นเลยนะคะดิฉันก็ตัวรีบไหมคะ เชิญเลยค่ะขอเชิญคุณไอติมเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ผู้จัดการการสื่อสารและการรณรงค์นโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้มีโอกาสทำงานในการรับฟังความเห็นจากพี่น้องประชาชนในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับเพื่อวิเคราะห์ว่าปัญหาที่ประเทศไทยคนไทยณปัจจุบันกำลังเผชิญอยู่นั้นคืออะไรนะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลเราจะเสนอทางออกให้แต่ละปัญหาของประเทศไทยอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาการเลือกตั้งที่จะมาถึงนะครับก็ขอบคุณทางคุณดาวนิชนันท์และก็ทางทีมจังหวัดของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เราได้มีโอกาสมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ระบบการศึกษาที่มันแตกต่างกันไปเห็นถึงจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของระบบการศึกษาไทยมองเห็นแนวทางว่าเราจะพัฒนาให้มันดีขึ้นยังไง ผมไม่ได้เรียนรอนะครับพอกลับมาก็เลยต้องเข้ามาสู่กระบวนการเกณฑ์ทหารนะครับผมก็ที่เป็นรัฐบาลแต่ผมเอาตัวเลขมากางดูนะครับ คำถามที่ผมตั้งในใจผมที่ประเทศไหนเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนไทยเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะครับผมก็เลยไปดูทั้งหมด5มิติของการพัฒนา ยึดอำนาจหรืออ้างเรื่องการเข้ามาแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเราก็เห็นว่าที่ผ่านมา8ปีดัชนีความโปร่งใสก็ตกลงอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับตัวที่4คือเรื่องสิทธิดีขึ้นเนี่ยคนก็อาจจะอยากสมัครเข้าเป็นทหารมากขึ้นนะครับหรือว่าโปร่งใสนะครับ เปิดข้อมูลของรัฐทั้งหมดให้ประชาชนในฐานะเจ้าของข้อมูลเจ้าของ เงินงบประมาณสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่ทั้งหมดเรื่องงบประมาณถูกจัดสรรแบบนั้นแบบนี้เนี่ยปัจจุบันมันยังมีบางส่วนที่มันเข้าถึงยากข้อมูลบางส่วนไม่ถูกเปิดเผยเลยข้อมูลบางส่วนถูกเปิดเผยแต่เป็นในรูปแบบที่มันเข้าถึงยากมากตรงจุดเนี่ยมันเกิดขึ้นยากมากภายใต้กลไกแบบนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าผู้ว่าที่ถูกแต่งตั้งหลายคนก็ไม่ได้ คือทำยังไงให้การเรียนฟรีที่เราได้ยินมายาวนานแล้วมันถึงมัธยมเรียนฟรีจริงนะครับอย่างที่ผมบอกตั้งเป้าวันนี้ 2,000 6,000 บาท
ที่มามอบนโยบายหรือว่าให้กำลังใจพี่น้องประชาชนสัตหีบวันนี้ครับ
ครับวันนี้เราก็มาทำกิจกรรมกันในจังหวัดชลบุรีนะครับในอำเภอสัตหีบนะครับเพื่อมา รณรงค์นโยบายของพรรคก้าวไกลที่จะนำเสนอกับประชาชนในการเลือกตั้งแล้วก็มาแนะนำว่าที่ผู้สมัครความจริงต้องบอกว่าหลายเขตนะครับในจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้เนี่ยคนที่มาเข้าร่วมก็เป็นประชาชนหลากหลายช่วงวัยนะครับก็มีความสนใจที่แตกต่างออกไปเราก็ได้มีการนำเสนอชุดนโยบายของพรรคเนี่ยน่าจะเป็น3ข้อหลักๆนะครับประเด็นที่1เนี่ยสำหรับเยาวชนที่เข้ามาให้ความสนใจจำนวนมากเนี่ยเราก็ได้พูดถึงนโยบายการศึกษานะครับว่าถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเราจะออกแบบ หลักสูตรใหม่ภายใน1ปีแรกนะครับเพื่อเน้นทักษะที่มันสามารถใช้ได้จริงนะครับแล้วก็ทำให้การศึกษาเป็นการศึกษาที่ฟรีจริงทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยไร้อำนาจนิยมนะครับลดเวลาที่คุณครูเสียไปกับสิ่งที่ไม่ใช่การเรียนการสอนเพื่อคืนครูให้กับห้องเรียนนะครับประเด็นที่2ก็คือข้อเสนอเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับผมถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะครับที่เรามีทั้งเยาวชนที่อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการรวมถึงอดีตนายทหารที่มาเข้าร่วมรับฟังและก็แลกเปลี่ยนความเห็นด้วยผลที่ออกมาคือว่าทุกฝ่ายเห็นตรงกันนะครับว่า
ประเทศไทยควรจะมีการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร และก็ใช้แค่ทหารสมัครใจก็น่าจะเพียงพอต่อการรักษาความมั่นคง เพราะว่าการบังคับคนที่ไม่อยากเป็นทหารไปเป็นทหารเนี่ยมันทำให้เขาสูญเสียเสรีภาพในการประกอบอาชีพที่เขาอยากจะทำดึงเวลาเขาจากครอบครัวนะครับแล้วก็ทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจเราเนี่ยมีจำนวนคนทำงานเนี่ยลดน้อยลงท่ามกลางสภาวะสังคมสูงวัยนะครับแล้วก็ท้ายสุดเรามีการพูดคุยเรื่องนโยบายสวัสดิการนะครับความต้องการของพรรคก้าวไกลที่จะมาสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับคนในทุกช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นเงินเด็กเล็กที่เพิ่มจาก600เป็น 1,200 บาทต่อเดือน หรือว่าเงินผู้สูงวัยที่เพิ่มจาก600เป็น 3,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ได้ยืนยันกับประชาชนหลายคนที่อาจจะทราบข่าวคลาดเคลื่อนไปนะครับยืนยันว่าพรรคก้าวไกลไม่มีนโยบายในการลดหรือว่าตัดงบของบำนาญข้าราชการนะครับเราเป็นพรรคที่ให้ความสำคัญกับสวัสดิการของทุกกลุ่มนะครับแล้วเราก็รู้ว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่รัฐนั้นได้สัญญากับพี่น้องข้าราชการในวันที่มารับตำแหน่งว่าจะเป็นหลักประกันให้กับความมั่นคงเขาใน วัยหลังเกษียณนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งก้าวไกลไม่มีนโยบายแน่นอนในการตัดลดบำนาญข้าราชการครับ